มาเรามาก่อนไหลกันแล้ว มาเร็วมาเร็ว ลงมา มาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับไปลงมา
ไปนะ
เฮ้
ไป
มาเรามาก่อน ไหลกันแล้ว มาเร็วมาเร็ว ลงมา มาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับไปลงมา
ไปนะ
เฮ้
ไป
ผมก็อยู่ที่ตรัง สิบหกปีไปอยู่กับพี่ชายที่ตรัง ได้ข่าวลูกหลานลำบากมาก เลยตัดสินใจ ขี่รถซาเล้งคันนี้มาจากตรังเพื่อจะมาอยู่ใกล้ลูกๆหลานๆ เมื่อยามตอนแก่
ขี่มากี่วันนะ
ก็สีสีขึ้นห้าวันครับ
พักตามไหนนะ
ถึง พักปั๊มน้ำมันครับ
เติมน้ำมันมาหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
พันห้าครับระหว่างทางก็ดีครับปกสิบรอบบางคนก็ใจดีเขาก็ให้สตังค์บางคนเขาก็ซื้อขนม ให้กินครับก็ผมไปเจอที่ปั๊มน้ำมันครับเขาถามว่าลุงมาจากไหนว่าขี่ซาเล้งมาผมบอกว่าผมมาจากตรังครับเขาก็ช่วยผมครับเขาให้สตังค์คนละสองร้อยบ้างคนละร้อยบ้างครับ ก็พอได้กินแต่ผมอดเอาครับไม่มีสตังค์ก็กลัวไม่มีน้ำมันวิ่งมาไม่ถึง รอรถก็มาแตกที่เพชรบุรีครับ เขาเอาตั้งสองพันแปด ไม่มีสตังค์นั่งร้องไห้เลยผมอ่ะไม่รู้ทำไงให้ได้มาบ้านได้ก็โทรหาแม่หาน้องกันอีกคนใหญ่เลยเขาส่งไปกันครับก็ได้สตังค์มา ใช้ให้ค่าทำล้อรถแล้วก็ได้มาครับผม เขาก็ให้ผมมากันเขาว่าอยากจะเจอผมกันบ้างให้มาดูลูกบ้างเนี่ยครับผมก็ เก็บเครื่องของใส่ซาเล้ง
ลูกอมก็
มาเลยผมอ่ะ
ไม่ให้กินลูกอมไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินนมอันไม่
มาถึงแล้วผมก็ดีใจนะครับที่เขาช่วยลูกผมกัน ผมเองก็ไม่มีอะไรครับ ไร่นาผมผืนก็ไม่มี บ้านก็ไม่มีอยู่ผมอาที่ไปแล้วบ้านก็พังหมดแล้วผมเหลือแต่ส้มห้องน้ำตั้งนี่นะ ตรงสระน้ำมันนะ พังหมดแล้วผมไม่มีบ้านนะผมไปอยู่นู่นแต่หลายปีอะกลับมาปอกกินบ้านหมดไปแล้วไม่มีที่อยู่เหมือนกันผมอะ
ชอบนั่งรถไหม เออ
บนรถ
ลุง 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 ลุงเดี๋ยวไปขึ้นบ้านก่อนเดี๋ยวพ่อใหญ่ค่อยพาไปไหม เออ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ